สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ สาม แล้วนะครับ ในเรื่องของ Analysis and Design Circuit Electronic ในคลิปแรกนะครับ ผมได้จุดมุ่งหมายของผมเนี่ย ผมจะแนะนำอุปกรณ์ สอง ตัว นั่นก็คือ R กับ C นะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมาก ๆ ในวงจรอิเล็กทรอนิกส์ เราจะพบบ่อยมากนะครับ โดยที่ผมได้ทำทำการแนะนำในคลิปแรกนะครับ ว่าเราจะทำวงจรเพิ่มเบสและก็ treble นะครับ โดยใช้อุปกรณ์ R สอง ตัวนะครับ แล้วก็ C สอง ตัว ประกอบกันให้เป็นวงจรของฟิลเตอร์นะครับ ในคลิปแรกเนี่ยนะครับ ผมก็ได้แนะนำวิธีการขั้นตอนในการออกแบบวงจรนะครับ ก็จะมี สี่ ขั้นตอนอันนี้นะครับ ถ้าใครที่เพิ่งเปิดคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ผมอยากให้ย้อนกลับไปดูที่คลิปที่หนึ่งนะครับ อันนี้ผมได้พูดรายละเอียดไปให้แล้วในคลิปที่หนึ่งนะครับ ในคลิปที่สองเนี่ยผมก็ได้แนะนำนะครับตัวอย่างของ resistor นะครับ เนื้อหาของ resistor ก็อยู่ในคลิปที่หนึ่งนะครับ แต่ในคลิปที่สองเนี่ยผมได้เอาตัวอย่างในการใช้งานของ resistor โดยมาคำนวณวิธีการ bias ตัว แอล อี ดี นะครับ เวลาที่เราจะให้ แอล อี ดี ทำงาน เราจะต้องคำนวณค่า R ที่ค่าเท่าไหร่ แล้วก็ใช้กระแส กี่แอมป์นะครับ ยังไงก็ไปดูรายละเอียดในคลิปที่สองนะครับ แล้วก็ในคลิปที่สองก็จะมีเรื่องของ capacitor ด้วยนะครับ capacitor ทำงานยังไง ทำไมมันถึงกระแสนำหน้าแรงเคลื่อนอยู่ เก้าสิบ องศา แล้วก็ทำไมมันยอมให้ เอ ซี ผ่านแต่ ดี ซี มันไม่ให้ผ่านนะครับ ก็ถ้าไงก็ย้อนกลับไปดูในคลิปที่สองนะครับ ส่วนในคลิปที่สามเนี่ยผมก็จะมาพูดถึงเรื่องสุดท้ายนั่นก็คือเรื่องฟิลเตอร์ หลังจากจบในเรื่องของฟิลเตอร์แล้วเนี่ยเราก็จะมาออกแบบวงจรกันนะครับ เป็นวงจรอันนี้นะครับ เพราะว่าวงจรอันนี้มันใช้สูตรฟิลเตอร์ในการคำนวณหาค่า R กับ C นะครับ วันนี้เรามาเริ่มเรียนรู้เรื่องของฟิลเตอร์กันก่อนนะครับ โดยเป็น อาร์ ซี filter นะครับ อาร์ ซี filter เนี่ยนะครับ ก็เราจะใช้สูตรนี้เลยนะครับ สูตรนี้สูตรเดียว แล้ว การที่เราจะให้เป็น High pass Low pass ก็คือเป็นวิธีการต่อ R กับ C ว่าเราจะให้มันต่อในรูปแบบไหนนะครับ ตัวสูตรเนี่ยนะครับ มันก็มาจากทฤษฎีของฟิลเตอร์นะครับ ก็คือว่า frequency cut off หรือความถี่ที่เราจะให้มันตัดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น High pass หรือ Low pass เราจะให้ค่า impedance นะครับ impedance สองตัวเนี่ยเป็น impedance ที่เท่ากันนะครับ อย่างเช่น วงจรของเราเป็นลักษณะนี้ impedance ของเราก็คืออันแรกก็คือ R นะครับ ส่วน impedance ของอีกอันหนึ่งก็คือเป็น เอ็กซ์ ซี นะครับเรื่องของรายละเอียดเรื่องของ impedance เดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังภายหลังนะครับว่า Z เท่ากับ R บวก เจ เอ็กซ์ นะครับนะครับ หลังจากนั้นถ้าเป็น R ก็คือ เจ เอ็กซ์ ไม่มีนะครับ มันก็เหลือค่า Z ถ้าเป็นตัว R นะ Z ก็เท่ากับ R เลยนะครับ ส่วนถ้าเป็นตัว C นะครับ ตัว C ก็คือเราจะให้ Z เท่ากับ เจ เอ็กซ์ เจ เอ็กซ์ นี่ก็คือเป็น J omega L เอ้ย J omega C นั่นก็คือ เอ็กซ์ ซี นั่นเองนะครับ เอาไว้รายละเอียดอันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันทีหลัง วันนี้เราลองมาดูรายละเอียดของไอตัวฟิลเตอร์ก่อน สูตรนี้มันก็คือได้มาจาก R นะครับ ก็คือ impedance impedance ของตัวนี้นะครับ impedance ของตัวนี้จะเท่ากับ impedance ของตัวนี้ ตัวนี้ก็คือ C ก็คือ เอ็กซ์ ซี นั่นเองนะครับ เท่ากับ เอ็กซ์ ซี R เนี่ยมันก็คือเป็นตัว R สูตรมันไม่มีอะไร แต่ตัว เอ็กซ์ ซี เนี่ย สูตรของมันก็คือ หนึ่ง ส่วนสอง พาย เอฟ ซี นะครับ หนึ่ง ส่วนสอง พาย เอฟ ซี โอเค นะครับ เพราะฉะนั้นสูตรของมันก็คือ R เท่ากับ หนึ่ง ส่วนสอง พาย เอฟ ซี อันนี้คือสูตรของของตัวเอ่อของของตัวเดี๋ยวก่อนนะ C ตัวนี้คือ C center นะครับ F C แล้วก็ C C ตัวนี้ก็คือก็คือแทนตัว C ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นเราหาค่าอะไรครับ เราหาค่า เอฟ ซี เราก็ย้าย เอฟ ซี ขึ้นไปข้างบน แล้วก็ย้าย R ลงมาข้างล่าง เราก็จะได้สูตรนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาสูตรนี้ไปคำนวณนะครับ ไปคำนวณเรื่องของการกดเครื่องเครื่องคิดเลขว่ากด หนึ่ง ส่วนสอง พาย เอฟ ซี หนึ่ง ส่วนสอง พายเอ่อหนึ่ง ส่วนสอง พาย อาร์ ซี ทำยังไงอะไรเงี้ยนะครับ ผมได้สอนไว้ในคลิปที่สองนะครับว่ากดอะไรอย่างไรนะครับ ก็ลองย้อนกลับไปดูในคลิปที่สองนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก็หลังจากที่เราแทนค่าลงไปนะครับ ผมให้ไอตัว R ตัวนี้นะครับ ตัว R ตัวนี้เป็น สิบห้า เค นะครับ ส่วน C ตัวนี้ก็คือจุดศูนย์หนึ่ง ไมโครฟารัดนะครับ อันนี้ได้มาจากไหน อันนี้ก็คืออตัวที่ผมใช้ตัวนี้แหละครับ ผมเอาตัวค่าตัวนี้นะครับมาคำนวณนะครับ หลังจากที่ผมคำนวณมาแล้วเนี่ย ผมแทนค่าไปเสร็จปุ๊บ มันจะได้ความถี่ออกมาก็คือ หนึ่งศูนย์หกหนึ่ง นะครับ หลังจากที่เราแทนค่าเข้าไปในสูตรนี้นะครับ สูตรนี้นะครับ สูตรนี้คือสูตรที่ผมลอง analyze ให้ดูว่าไอ้ตัวนี้มันมายังไง มันมาอย่างนี้ครับ มาจาก R เท่ากับ R เท่ากับ เอ็กซ์ ซี เอ็กซ์ ซี คือ หนึ่งส่วนสอง pi F C นะครับ R ก็คือตัวนี้ดึงลงมา ตัวนี้เปลี่ยนเป็นค่านี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็ย้าย F ขึ้นไป แล้วก็เอา R ลงมา โอเค ผมก็จะเอาสูตรนี้นะครับ มาแทนค่าลงไปก็คือ เอฟ ซี เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง พาย หนึ่งส่วนสอง พาย R R ก็คือ สิบห้า เค นะครับ R ก็คือคูณด้วย สิบห้า เค โอห์มนะครับ C ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไมโครฟารัดนะครับ กดเครื่องคิดเลขออกมาก็คือจะได้ค่านี้นะครับ ค่านี้คือค่าที่จุดตัดของมันนะครับ จุดตัดของมัน อย่างเช่นตอนนี้เราเราต่อเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ลักษณะนี้ก็คือเป็นลักษณะของ low pass filter low pass filter ก็คือยอมให้ความถี่ต่ำผ่าน ความถี่สูงไม่ผ่านนะครับ ความถี่สูงไม่ผ่านไม่ผ่านตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่ตอนที่ค่า impedance สองอันนี้เท่ากัน นั่นก็คือตรงจุดนี้นะครับ มันจะเป็นจุดที่ สาม ดี บี นะครับ สาม ดี บี down ที่ความถี่ หนึ่งพันหกสิบเอ็ด เฮิรตซ์นะครับ หรือประมาณ หนึ่ง กิโลเฮิรตซ์นะครับ แล้วทำไมต้องเป็น สาม ดี บี สาม ดี บี down เพราะว่าตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ในเมื่อ impedance เท่ากัน มันก็ใช้สูตรเดียวกับ divider ครับ divider โอเค ถ้าถ้าสมมุติว่าตามทฤษฎีของฟิลเตอร์ก็คือว่าค่า Z สองตัวนี้เท่ากัน ตัวนี้ สิบห้า เค ตัวนี้ก็ สิบห้า เค ด้วย ถ้าเราเขียนในรูปของ R divider ก็คืออันนี้ สิบห้า เค อันนี้ สิบห้า เค ตรงนี้ก็คือ V in นะครับ V in ส่วน สอง นั่นเอง นะครับ V in ส่วน สอง หรือมันลดลงไปครึ่งหนึ่งนะครับ มันลดลงไปครึ่งหนึ่งก็คือ สาม ดี บี นะครับ มันก็คือ สาม ดี บี down อันนี้คือเป็นที่มาที่ว่าทำไมฟิลเตอร์เขาถึงคิดที่ สาม ดี บี สาม ดี บี เพราะว่าตรงจุดที่ ค่า impedance มันเท่ากัน มันอยู่ค่า impedance มันเท่ากัน เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับเป็น voltage divider ก็คือ มันลดลงไปครึ่งหนึ่งนะครับ voltage ลดลงไปครึ่งหนึ่ง นะครับ เอ่อ โอเค หลังจากนั้นเราลองมาดูสิครับว่า แล้วถ้าสมมุติว่าเราจะให้มันเป็น High pass ล่ะ High pass filter เราทำยังไง ถ้าเป็น High pass filter เราใช้ค่าเมื่อกี้เนี่ยครับ สิบห้า เค กับจุดศูนย์หนึ่งเนี่ยนะครับ เราต่อเป็นลักษณะ อย่างนี้นะครับ ถ้าต่อเป็นลักษณะอย่างนี้ เมื่อกี้นี้เป็น low pass นะครับ low pass ก็คือ ต่อเป็น R แล้วก็ C ลง ground นะครับ อันนี้เป็น low pass นะ R แล้วก็ C ลง ground แล้วถ้าเป็น High pass เราก็ต่อ C แล้วก็ R ลง ground มันก็จะเป็น High pass filter curve ของมันก็จะเป็นลักษณะนี้ ที่ความถี่ หนึ่งศูนย์หกหนึ่ง เท่าเดิมครับ จุดศูนย์สาม เท่าเดิมนะครับ ตรงนี้ก็ สาม ดี บี down เหมือนกันนะครับ down ลงมาตรงนี้ สาม ดี บี เทียบกับตรงนี้นะครับ สาม ดี บี เหมือนกัน นะครับ แล้วถ้าเป็น ลักษณะ ต่อเป็นลักษณะอย่างนี้ล่ะ อันนี้จะเป็นลักษณะของ Band stop นะครับ Band stop ก็คือ ที่ความถี่ หนึ่งศูนย์หกหนึ่ง มันจะถูกกดลง นะครับ ความถี่ หนึ่งศูนย์หกหนึ่ง ถูกกดลง ความถี่อื่นมันจะยอมให้ผ่านได้ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ หนึ่งศูนย์ หกหนึ่ง จุดศูนย์สาม เฮิรตซ์ เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าสมมุติว่า เอ่อ เราคำนวณมาแล้วนะครับ สูตรเมื่อกี้นะครับ สูตรที่เราคำนวณ ที่เราคำนวณออกมาเนี่ยนะครับ เราใช้ R สิบห้า เค แล้วก็ C ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เราได้ค่าออกมาที่ หนึ่งพันหกสิบเอ็ด เฮิรตซ์ เราต่อลักษณะอย่างนี้นะครับ ลักษณะของ R แล้วก็ C ลงกาว มันก็จะได้เป็น low pass filter ค่าเดียวกัน ถ้าเราต่อเป็นลักษณะ C นะครับ แล้วก็ R ลงกาว สิบห้า เค สิบห้า เค โอห์ม เราก็จะได้เป็น High pass curve ของมันก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าเราต่อเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เราก็จะได้เป็น Band stop นะครับ กดที่ความถี่ หนึ่งพันหกสิบเอ็ด เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้แล้วว่าฟิลเตอร์นะครับ มันทำงานเป็นลักษณะนี้ เราสามารถที่จะคำนวณได้ด้วยสูตรอันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เอาไปออกแบบวงจรของเราได้ละ วงจรของเราก็คือวงจรอันนี้นะครับ โดยใช้สูตรฟิลเตอร์อย่างนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะจบเรื่องของฟิลเตอร์ แล้วมาคลิปหน้าเรามาออกแบบวงจรตัวเเพิ่มและลดเพิ่มเบสกันนะครับ วงจรเพิ่มเบสวงจรนี้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็มาพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปที่สี่ สวัสดีครับ